มาถึงเรื่องที่สองครับ เรื่องที่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินก็คือห้องพัก รูหนูของ ฮ่องกง ก็คือฮ่องกงเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องค่าเช่าหรือห้องพักเนี่ยมันมีราคาแพงใช่ไหมแล้วมันก็เลยทำให้ห้องเช่าเนี่ยค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนล่าสุดเนี่ยห้องเช่าเล็กกว่า
หมอนสุขภาพ เทมซอฟรุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
แปดตารางเมตรแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าทางรัฐบาลฮ่องกงเขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะ ฮ่องกงก็เป็นเมืองที่มีค่าครองชีพค่อนข้างสูงของโลกมากๆ ณ ปัจจุบันเนี่ยไอ้แฟลตรูหนูพวกนี้เนี่ยรัฐบาลเขาก็เริ่มออกกฎหมายใหม่ครับ เขาก็บอกว่าเพื่อคุมเข้มห้องพักที่ต่ำกว่ามาตรฐาน คือต้องยกระดับ ให้มีมาตรฐานนะ โดยมีการประเมินว่าหนึ่งในสามของห้องพักที่อยู่ในฮ่องกงเนี่ยยังขาดมาตรฐานอยู่หรือว่าไม่ได้มาตรฐาน ส่วนของกฎหมายใหม่เนี่ยเขามีข้อกำหนดใหญ่ๆอยู่สี่ข้อครับ เรื่องแรกเลยก็คือว่าห้องเช่าเนี่ยจะต้องมีขนาดไม่เล็กกว่าแปดตารางเมตร แปดตารางเมตรนี่เล็กมากๆนะ สองก็คือต้องเป็นไปตามมาตรฐาน ของความปลอดภัยแล้วก็สุขอนามัยครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องมีหน้าต่างอย่างน้อยหนึ่งบาน แล้วก็มีอ่างล้างหน้ารวมถึงห้องสุขาที่มีพื้นที่ปิดนะครับ เรื่องที่สามนะก็คือ กฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้เลยครับว่าจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนห้องพักภายในวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็คือให้เวลาหนึ่งปีในการลงทะเบียนนะครับแล้วก็เริ่มต้นกฎหมายใหม่เนี้ยภายในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบครับเจ้าของห้องมี โอกาสที่จะปรับปรุงห้องให้ได้ตามมาตรฐานเนี่ยจนถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามก็คือให้เวลาสามปีในการปรับปรุงนะครับแต่ว่าต้องลงทะเบียนภายในปีหน้านะซึ่งถ้าเกิดใครฝ่าฝืนแล้วยังไม่ทำการ ลงทะเบียนหรือปรับปรุงห้องให้แล้วเสร็จตามกฎ จะต้องถูกปรับอย่างน้อยๆนะเอ่อ เดี๋ยวนะต้องถูกปรับสูงสุดถึง สามแสน ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับหรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทแล้วก็ถ้าเกิดว่าถูก ยังคงทำอยู่นะก็จะถูกทั้ง ถูกปรับแล้วก็จำคุกถึงสามปีก็คือมีทั้งโทษจำแล้วก็โทษปรับนะครับซึ่งสิ่งที่มันเอ่อเรียกว่าเป็น feedback กลับมาจากผู้เช่าแล้วกันเขาก็ค่อนข้างกังวลว่าเจ้าของห้องเนี่ยแน่นอนเขาคงต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับแต่ก็คงจะผลักภาระค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าปรับปรุงหรือว่าค่า ทำให้มันได้มาตรฐานเนี่ยก็จะผลักภาระค่าเช่าไปที่ผู้เช่านั่นเองนะก็ทำให้ผู้เช่าเนี่ยสามารถ ไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายได้ซึ่งอาจจะส่งผลไปถึงถูกขับไล่ออกจากตึกนั้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่ กลุ่ม เปราะบางของฮ่องกงเนี่ยเขากำลังกังวลกันอยู่ทีนี้ก็ต้องถามว่า ราคาห้องพักที่ฮ่องกงเนี่ยแพงมากไหมก็ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างสูงนะครับ เอาว่าห้องเล็กๆแบบนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณสัก สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อันนี้คือถูกสุดนะ ยาวไปจนถึงห้องเนี่ยอาจจะมีราคาสูงถึง หมื่นสามพัน ดอลลาร์ฮ่องกงหรือประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน บาท อันนี้ห้องไซส์เดียวกันนะ แต่ว่า เอ่อ ขึ้นอยู่กับ location ละกัน สิ่งที่ทำให้ราคาแตกต่างกันก็คือเรื่องของ location หรือว่าสถานที่นะ ยิ่งอยู่กลางใจเมืองอย่าง Causeway Bay หรือจิมซาจุยเนี่ย ก็จะราคาสูงมากๆถึง ห้าหมื่น บาทต่อห้องต่อเดือนนะครับ รวมไปถึงเรื่องของเอ่อความพร้อมของห้องด้วยว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สิ่งที่เอ่อส่งผลต่อราคาสูงสุดก็คือความทันสมัยของห้องนั่นเองนะครับ ว่าอยู่บนตึกเก่าหรือตึกใหม่แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ใครเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับห้องเช่าที่ฮ่องกงก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันนิดนึงแล้วกันนะครับ โอ
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน ทรี ดี Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก สี่สิบห้า นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำ ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ